ทอล์กหลังเที่ยง
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงที่สอง ทอล์กหลังเที่ยงครับ เรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับ ผมว่าในปัจจุบันเนี้ยเราได้ถามถึง เอ่อ มารยาทในการดำเนินชีวิตนะครับผมเรื่องเรื่องมารยาทเนี่ยนะฮะในแต่ละพื้นที่เองเนี่ยนะฮะ มีคนเคารพกฎ เคารพกฎหมายเคารพเอ่อหน้าที่ของแต่ละบุคคลนะฮะ เรื่องคำว่ามารยาทก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมที่หลายๆคนพูดถึงนอกจากเรื่องของการเจรจาต่อรองการค้าการขายเรื่องของงานแล้วเนี่ยนะครับก็มีมีเรื่องของของของมารยาทที่การจะทำให้ให้คู่ค้าหรือว่าคนที่เราจะไปสมัครงานนะครับผมคนในบ้านเกิดความประทับใจ นะฮะถ้าครั้งหนึ่งครั้งใดนะเราไปเสนองานแล้วเราไม่มีไม่มีมารยาทเลยคู่ค้าของเราก็คงจะไม่ค่อยพอใจในการทำการค้าการขายกับเราเท่าไหร่ใช่ไหมฮะหรือเราไปสมัครงานแล้วเราเป็นคนที่ไม่มีมารยาทคนสัมภาษณ์งานเขาก็ไม่อยากจะคุยกับเราต่อไปแล้วเขาก็คงจะรู้แล้วว่าเขาจะพิจารณารับหรือไม่รับดีนะฮะทีนี้สิ่งสำคัญที่ เรามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่ ที่เป็นมารยาทของท่านนบีนะหลายข้อหลายประการอาจารย์ได้พูดถึง สิ่งหนึ่งก่อนที่จะเบรกกันไปนะครับผมก็คือเรื่องที่ ทำให้เกิดปัญหาในทุกๆวันนี้การยับยั้งชั่งใจการคิดความอ่านที่ถี่ถ้วนอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงอาจารย์คุณผู้ชมฮะอาจารย์พูดถึงถึงสุรา
อือฮึ
ยาเมานะเหล้านี่แหละเนี่ยนะฮะทำให้ให้ให้ไม่สามารถจะควบคุมสติได้อาจารย์อยากให้อาจารย์ได้ขยายความหน่อยนึงก็เดี๋ยวจะไปอีกหลายข้อหลายประการที่เราคุยกันอาจารย์เชิญฮะ
ครับผม อืม ครับผมจากตรงนี้นะ
อืมอืม
เราจึงเห็นนะทำไมอิสลามจึงเน้นหนักนะฮะอิสลามจึงเน้นหนักเรื่องนะฮะเรื่องสุรายาเมา
ครับอาจารย์ฮะ
แม้กระทั่งศาสนิกอื่นนะฮะศาสนิกอื่นเขารู้นะ
ครับ
ว่ามุสลิมไม่กินเหล้า
อืม
นะมุสลิมไม่กินเหล้าพอ
ครับ ครับอาจารย์
อะไร แม้กระทั่งบางคนมีคนมาเล่านะบอกว่าคนคนนี้รู้สึกว่าตัวเองนะนะฮะ
อืม
จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเฮ้ยเอกเป็นมุสลิมกินเหล้าได้ยังไงนะ
ครับ อาครับอาจารย์
เนี่ยเขาบางทีเขาก็รู้นะฮะว่ามุสลิมนะไม่กินเหล้าไม่ว่าจะมุสลิมจะไม่จะไม่กินเหล้าจะขับหรือว่าไม่ขับหรือว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามแต่จะเข้าพรรษาไม่เข้าพรรษาเขาไม่กินเหล้าหรอกนะจะวันอีดหรือว่าไม่วันอีดจะฉลองมีความสุขแค่ไหนเขาก็ไม่อะไรฮะ
ฮะ อืม
ไม่ไม่ไม่ไปเอาสิ่งมึนเมามาเป็นมาเป็น สิ่งที่จะทำให้เขา มีความรู้สึก หัวจิตใจปล่อยจิตใจไม่ แต่อิสลามมีขอบเขตในการที่จะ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 อะไรฮะจะอยู่ก็คือมีเป็นการที่นะปิดกั้นนะฮะ
อืม ครับ
สิ่งที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความหายนะทั้งหลาย เพราะว่าความมึนเมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสาเหตุนั่นนะนะมันทำไปสู่เกิดการเกิดอะไรฮะถามว่าเวลากินใครมันจะยั้งได้ เฮ้ยอย่ากินนะอย่ากินแล้วอย่ากินแล้วอย่ากินได้แต่ดื่มได้แต่อย่าให้เมา
อืม เออ อา <chuckles> ครับ ครับเออเป็นอย่างงั้น
นะขับรถได้แต่อย่าให้เมาถามว่าแมวที่ไหนนะนะแมวที่ไหนมันจะจะทำอย่างนั้นได้
อืม ครับอาจารย์
พอกินไปเนี่ยบางทีเราไม่ต้องอะไรไอ้เรื่องนั้นหรอก นะไอ้เรื่องความอยากตรงนั้นแม้กระทั่งกินข้าวบางครั้งเราก็กินจนกระทั่งเย่เลยนั่นแหละ บางทีเราก็ยังไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องครับนะอิสลามจึงเป็นศาสนาที่ปิดกั้นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดในสิ่งที่เป็นชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นเอาเราลองเห็นในปัจจุบันข่าวข่าวที่ขึ้นหน้าจอข่าวข่าวที่ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์สาเหตุบ่เกิดมาจากอันนี้ทั้งนั้น
อืม
แล้วทำไมนะครับ อิสลามจึงจึงนะฮะจึงห้ามอย่างหนักห้ามอย่างหนาเพราะอะไรครับต้องการให้คนนั้นเป็นคน
อืม ครับอาจารย์ครับ
<laughs> อย่าผมบอกว่าผมกล่าวหนักนะ
อา
เพราะนั้นนะ ทำไมผมถึงกล่าวแบบนี้บางทีคนมันพอ บางคนก็จึงเรียกว่าน้ำเป็นนิสัยก็จริง
อืม
มันไม่ใจเป็นนิสัยของคนเลย
ครับ
ไปแทงคนไปเหมือนควายไปขีดขวิดคนเหมือนเสือไปกัดคนเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ใช่นิสัยคนไงไปแทงคนไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย
ครับ
นะดังนั้นรู้ว่าน้ำเป็นอย่างนี้นะแต่ผมว่าถ้าทางที่ดีจะมีขายดีกว่าไม่ดีกว่า
อืม ครับอาจารย์ใช่ครับ
นะอย่ามาเปิดให้เป็นเสรีไม่ดีกว่าเหรอ นะดังนั้นแต่ทางนั้นอิสลามจะมีขายไม่มีขายแต่อิสลามนั้นไม่ซื้อ อิสลามไม่ดื่ม ดังนั้นสิ่งที่เห็นเราเห็นนะครับนะอุบัติเหตุ อันเนื่องมาจากอะไรครับ ทำไมถึงขับเร็วนั่นแหละเพราะอันนี้ความคึกคะนองเนื่องจากอะไรครับดื่มมา
อืม ครับ
นะเร็วนะฮะแล้วขับรถพอเมาแล้วก็ขับรถพอเรื่องทะเลาะวิวาทก็มาจากไหนก็มาจากนี่แหละ นะการแทงกันนะการไม่ยอมกันการคอมเมนต์กันนะมาจากอันนี้ทั้งหมดเลย ดังนั้นนะฮะเราคิดว่าบวกลบแล้วนะครับถ้าเราบีบคิดบวกลบแล้วอะไรนะฮะ อะไรสอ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 อะไรก็ต้องตามแต่นะฮะมาไม่แทบไม่ต้องมีหรอกถ้าหากว่าไม่มีเหล้าอะ
อืม ครับ ครับ ครับอาจารย์
นะไม่มีเหล้าไอ้พวกนี้ไม่ต้องมีก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะนะเรานั้นนะ ไม่ให้เขานะ นะให้เขานั้นนะมีสติอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมนุษย์ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา อิสลามจึงสนับสนุนให้เรานั้นนะเป็นคนที่ควบคุมตนเองให้ได้นะและอยู่ใน มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาไม่ให้นะตัวของเรานั้นออกนอกเขตออกนอกนะเหมือนที่คุณมัดว่าอย่าล้ำไม่ได้ล้ำเส้นนัวอะไรกับใคร
อืม อืมอืม
แต่ให้อยู่ในกรอบที่อิสลามได้สอนไว้
ๆ ครับอาจารย์
ดังนั้นเราศาสนาอื่นจะมองว่าเอออิสลามนั้นนะเคร่งเกินไปไหม ถามว่าที่นะอิสลามสอนอย่างนี้เพื่อปกป้อง นะตนเองด้วย
ครับ
และปกป้องคน รอบข้างด้วย
อืม
ตนเองก็คือครองให้ตนเองอยู่ในมารยาทที่สวยงามดูเดี๋ยวพอคนเมาเหล้าดูเดี๋ยวดูได้ไหม มันดูไม่ได้สักคนหนึ่งใช่ไหม
อืมนั่นน่ะสิ เดินไม่ตรงเลยนะอาจารย์
และเดินยังไม่ตรงเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอัลลอฮ์ทับภาพไม่แตกต่างกับสิงสาราสัตว์เลย
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะมารยาทไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่
อืม
หนึ่งตัวเองละสองคนรอบข้าง
ครับ
นะฮะคนรอบข้างเป็นยังไงอ่ะคนรอบข้างได้รับอันตรายจากสิ่งที่เรานั้นได้อะไรฮะได้ดื่มบางทีก็ดื่มทั้งเอาคันทั้งคู่แหละนะแล้วก็ทะเลาะกันบางทีกับฝ่ายเดียวก็ตามแต่
อืม อือฮึๆครับ อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราเห็นดังนั้นพี่น้องครับการที่ เรานะในฐานะที่เป็นมุสลิม สิ่งใดก็ตามที่ในสังคมเขายอมรับกันสิ่งใดที่นะสังคมเขาเห็นดีเห็นงามกัน เราต้องมาดูนะผมขอเน้นย้ำว่าให้เราต้องกลับมาดูในตัวบทหลักฐานหรือว่าตัวบทกฎหมายหรือนะฮะบทบัญญัติที่อิสลามได้สอนว่านะฮะอิสลามได้บอกไว้ว่าอย่างไรเรานะฮะเป็นคนไทยก็จริงนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะเสรีในเรื่องใดก็ตาม
ครับ
แต่เราเป็นมุสเป็นคนไทยที่นับถือ ศาสนาอะไร
อิสลาม
อิสลาม
ครับ
ดังนั้นนะครับนะ นะพระมหากษัตริย์ได้นะฮะได้ให้เสรีในการนับถือศาสนาอยู่แล้วเรานะงดเว้นจากการดื่มเหล้าเมายาเนี่ยถามว่ามันเดือดร้อนคนอื่นไหม
ไม่เดือดร้อนอาจารย์
ไม่เดือดร้อน
อืม
กลับกลายเป็นว่าทำให้คนนั้นมีคุณภาพมากขึ้น
ครับอาจารย์
ทำให้คนมีสติมากยิ่งขึ้น ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากขึ้นมากขึ้นเพราะไม่ได้สร้างความเสียหาย
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นมันดีกว่าไหมกับไอ้คนที่เมา
ดีกว่าสิครับอาจารย์
นั่นก็ดีกว่านะฮะ
อืมอือฮึ
ดังนี่คือสิ่งที่ศาสนาดังนั้นเราก็ไม่ได้ทำผิดตัวบทหลักฐานที่นะตัวบทกฎหมายที่กฎหมายกำหนด เราไม่กินเราไม่ดื่มมันเราไม่ผิดอยู่แล้ว
ครับ
มีแต่คนกินคนดื่มนั่นแหละที่จะสร้างความเสียหายแล้วก็มีอะไรนะมีอะไรต้องไปวัดเดี๋ยวมันเสียเวลาวัดอีก
อืม ครับ ทำไมล่ะอาจารย์
นะไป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 วัดแอลกอฮอล์ว่าเท่าไหร่
อืม อ๋อ ครับอาจารย์
เนอะมัน
ครับ
อืมเบืองงบประมาณอีกซื้อของแต่อะไร
เกินที่กำหนด ครับ
มันหลายอย่างที่จะเกิดขึ้น แต่เราไม่ต้อง นะฮะดังนั้นอิสลามนะเป็นศาสนาที่นะทรงนะให้มนุษย์นะมีเกียรติ นะมีเกียรติในฐานะที่เป็นมนุษย์
ครับอาจารย์
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกดังนั้นพี่น้องใครที่มีลูกหลานระมัดระวังตัวของเราเองระมัดระวังลูกหลานของเรา นะฮะให้รอดพ้นจากสิ่งที่นะฮะมัวเมาของนะสังคม ซึ่งนะฮะอาจจะนะฮะอาจจะขัดต่อตัวบทหลักการที่อิสลามได้บอกไว้เราให้นะฮะตัวบทหลักฐานที่อิสลามได้บอกไว้มาเป็นนะฮะแนวทางเพราะเรานะฮะอยู่ในโลกนี้นะฮะเป็นคนนะฮะไม่ใช่แค่คนในโลกนี้อย่างเดียว
อืม ครับอาจารย์
เพราะเรานั้นจะต้องไปถูกสอบสวนในโลกหน้าอีก เพราะเราเป็นคนสองโลกโลกนี้ด้วยและเป็นคนที่โลกหน้าด้วยอยู่โลกอยู่โลกนี้ได้อย่างปลอดภัยและโลกหน้าต้องปลอดภัยด้วยนะครับเราดูในโลกนี้อย่างปลอดภัยดูแลตัวบทกฎหมายที่นะประเทศไทยได้กำหนดเราก็อยู่ในกรอบ แล้วกฎหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้เพื่อที่จะเรานั้นจะได้รับชัยชนะในโลกหน้าเราก็ต้องอยู่ในกรอบที่อิสลามได้บอกไว้ด้วยครับ
อืม ครับอาจารย์ครับ เป็นสิ่งที่ ที่เราจำเป็นต้องปฏิบัตินะอาจารย์ เหมือนที่เราได้เคยได้ยินหะดีษของท่านนบีที่พูดถึงว่าในดุนยาเนี่ยมันคือสวรรค์ของกาเฟรอยู่แล้วนะฮะทีนี้เนี่ยมุสลิมเนี่ยนะครับผมในดุนยามันคือคุกที่ถูกจองจำเอาไว้
อืม
แต่ว่าเป็นคุกที่กว้างมากเลยนะ <chuckles> ในโลกดุนยา
ใช่ฮะ
แต่ว่าใน ในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราจะอยู่ใน ในสวงสวรรค์ที่เราได้ทำตามคำสั่งที่เราได้ ได้สั่งใช้ไว้ อาจารย์ฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือ การให้อภัยแก่กันและกันอาจารย์ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่
โอ้
ที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีข่าวที่อเมริกา แล้วอาจารย์น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะฮะอาจารย์
ครับ
เอ่อ ลูกชายของท่านเนี่ยเสียชีวิตจากการ เอ่อ ถูกฆาตกรรม
อือฮึ
จับคนร้ายมาเรียบร้อยและขึ้นโรงขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
เอ่อ ปรากฏว่าท่านด็อกเตอร์ก็ อภัยให้ บอกว่าไม่ถือโทษโกรธ
ดรสมบัติจิตหมวด
นามสกุลจิตหมวด ใช่ครับผม ดอกเตอร์สมบัติจิตหมวด
ครับ
อยู่ที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นที่พูดถึงกันว่า เอ๊ะ คนมาฆ่าลูกของท่านเลยนะ ทำไมท่านถึง ถึงให้อภัยได้ล่ะ
อืม
ขนาดนี้เลยนะอาจารย์
ครับผม
อืม ตรงนี้น่าสนใจอาจารย์เชิญฮะ
ครับผมเอ่อเราก็เห็นก็เช่นกันเหมือนกับ ที่นะครับ ผู้ที่ ดูแลและสนับสนุนยาตีมที่หาดใหญ่
ฮะ
ที่นอน อะไรนะ
โอ้ ใช่ฮะ
ที่นอนที่ไหม้
อืม
ไปทั้งหมด
อ่า บางฉ่ำ
เออบางชำ
บางฉ่ำ
นะนั่นคือการให้อภัย
โอ้ครับฮะ
นะการอภัยให้อภัยที่ยิ่งใหญ่
ครับ
การให้อภัยถามเมื่อทำให้บางฉ่ำ
อืม
<laughs> หรือว่าทำให้ด็อกเตอร์เขานะเอ่อ ล่มจมไหมในชีวิตเขา
อืม ไม่นะ
ไม่
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกยิ่งยกให้สูงขึ้น แต่บางครั้งในจุดจุดเนี้ย นะเราเห็น นะอะไรที่นะ บางครั้ง นะ บางคนเขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนกับที่บางชำที่ได้ได้เกิดฮะ ขับรถมาแล้วก็มันไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่มันเข้าแล้วไปทำให้นะฮะ
อืม
โรงงานของท่านเนี่ยได้ไหม้ไปทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับ
นะฮะ
อืม
ทำไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่ว่าเออมาวางเพลิงหรืออะไรไม่ใช่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
บางครั้งทั้งเรื่องทั้งเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าที่ตั้งใจก็ตามแต่ แต่ด้วยความที่ให้อภัย ด้วยความที่นะไม่ถือโทษโกรธเคือง มันเป็นคุณลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังเออนี่อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตากับคนที่ให้อภัยแบบนี้ดอกเตอร์สมบัติจิตหมวดแล้วก็
เออ อืม
นะบางชำนะฮะที่ได้นะอภัยให้กับแม้กระทั่งไม่ใช่มุสลิม
ครับครับ
นะไม่ใช่มุสลิม ดังนั้นการให้อภัยเนี่ยนะไม่ใช่ว่านะฮะ
อืม
เรานั้นจะ จะให้อภัยกันเฉพาะในหมู่มุสลิมเออวันอีดกันวันนั้นกันวันศุกร์กันหรืออะไรกันให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ใช่ฮะ
ครับอาจารย์
แต่แม้กระทั่งนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็ตามแต่อิสลามสอนให้ได้ให้อภัยมนุษย์ด้วยกัน ให้มีความเมตตาซึ่งกันและกัน เพราะอะไรครับเพราะอัลลอฮ์เพราะท่านนบีบอกว่าอิรฮามูมัมฟิลอัรฎยรฮัมฮุมัมฟิสซามะ ใครที่มีความอภัยให้ความเมตตากรุณาปราณีกับคนที่อยู่ในพื้นดินแห่งนี้
อะฮะ
ไม่ว่าจะคนสิงสาราสัตว์อะไรก็ตามแต่ผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเมตตาเขา นี่คือใจความสำคัญที่อิสลามได้สอนไว้ ดังนั้นนะเมื่อตัวบทนะที่อิสลามได้สอนไว้นะครับ ให้เรามีความให้อภัยนะ มันสร้างนะมันสร้าง ให้มุสลิมคนคนนั้นน่ะ มีคุณค่า นะเราเห็นนะครับว่านะ เหตุของการทะเลาะวิวาทเหตุของการนะอะไรที่เราเห็นกันในในนะบางทีด้วยการไม่ไม่ให้อภัยกันนั่นแหละ
อืม ครับอาจารย์
มันจึงเกิดนะขับรถไปปาดหน้าที่ลงกันมาแทงกันไส้ไหล
อืมอืม
อัลลอฮ์ถ้าอยู่ให้อภัยนะถามจะเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ครับ ไม่มีอาจารย์
ไม่มีไม่ต้องไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วยไม่ต้องมาไส้ไหลด้วยไม่ต้องเจ็บปวดด้วยไม่ต้องเสียทรัพย์สินไม่ต้องเสียอะไรด้วยอัลลอฮ์ถ้าเราให้อภัยอัลลอฮ์เขาคงจะรีบคนอาจจะคนในในรถป่วยหรืออะไรก็ตามแต่เราคิดดีๆไปเถอะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
บางคนอาจารย์โลกสวยไหมเปล่า
อื ม ครับ
นี่แหละนะอิสลามสอนให้เราคิดในด้านที่ดีๆนะด้านบุกด้านที่บวกบวกไว้ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะอิสลามนั้นนะนะต้องการให้เรานั้นมีจิตใจที่ นะ ที่อะไรครับที่เหนือกว่า
ครับ
ถ้าเราเขาปาดมาเราปาดกลับถามว่า
อืมเป็นเรื่องสิจะ
บะละตูเหมือนกันเท่ากัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยบะละตูเลยนะนะ
<unintelligible> ครับ
แต่ถ้าหากว่าเขาทำผิดกับเรามาเราไม่ถือโทษโกรธเคืองเข้าไป
อืม
นะที่เราพูดว่าอะไรตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังนะ
ครับอาจารย์
ดังนั้นเหตุการณ์ว่าอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์เออเขาจะเล่นแค่ไหนเราไม่ไม่ตอบเขาเขาเดี๋ยวเขาก็เบื่อเอง
ครับอาจารย์ครับ
นะนี่คือสิ่งที่เรานั้นจะเอาคุณแล้วที่เราพูดแบบนี้ผมผมว่าคุณอุมัรพูดแบบนี้ต้องการที่เราให้ขับกลับหวนขึ้นมาดู ว่าอิสลามได้สอนเราให้ทำตัวแบบไหน
ครับอาจารย์
เมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อเกิดวิกฤตนะฮะเมื่อเกิดนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเรา นะเราก็จะตามสังคมนะฮะเขามาไม้เราไปมีดนะฮะ
อืม <chuckles> ยิ่งกว่าอีกนะอาจารย์
เนื้อยิ่งไปมีดเขามามีดเราปืนอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับอาจารย์
แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะบอกว่าวะจาดิลฮุมบิลลตีฮีอะห์ซันจงตอบโต้นะครับคนนะฮะจากกับคนอื่นในสิ่งที่สวยงามกว่า
ครับ
นะสิ่งที่สวยงามกว่านะ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะด่าเราไม่ว่าจะอะไรเราบางครั้งเพราะที่เขาว่าเขาด่าเราเขาอาจจะไม่เข้าใจ ดังนั้นนะฮะถามว่าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งนะฮะ
<chuckles>
ตัวแทนหรือว่าตัวส่งทูตหรือว่าตัวส่งผู้ประจำการไปอยู่ตามหัวเมืองนั้นแต่ว่าตัวตามหัวเมืองนี้ เพราะบางทีต้องการที่จะอะไรไกลเกลี่ยในปัญหาของแต่ละที่แต่ละถิ่น นะว่าเออนะมันเป็นยังไงกัน นะและการที่คนนั้นจะเป็นผู้ที่ตัดสินใครเนี่ยก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย
อืม
และถึงจะไกลเกลี่ยแล้วก็จะถึงหาข้อยุติปัญหาปัญหานั้น
ครับ
นี่คืออิสลามได้สอนหมดเลย
อืม ครับ อาจารย์
นี่คืออยากให้พวกเราได้เห็นนะดังนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกนะครับในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ฟะฟูอันฮุมวัศฟะฮู วัศฟะอินนัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน ดังนั้นเจ้าเจ้าจงให้อภัยเจ้าจงยกโทษนะและอย่าถือสา เพราะแท้จริงอัลลอฮ์นะรักคนที่ทำดีท่านั้นคนที่ไม่ถือสาเอาความน่ะอัลลอฮ์ถือว่าคนนั้นคนดีนะ
อืมอืม
นะ
ครับอาจารย์ครับ
ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนดีอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์รักคนที่ทำความดีไม่ถือสาเอาความกับใครอัลลอฮ์อุมัรนะมานะเดินนะ
อืม ครับ
เดินนะมาเตะผมเดินเดินมาสะดุดผมโอ้โห
อัลลอฮ์อาจารย์ อา
ไม่ได้ดูหน้าดูตานะเตะ
อา
เตะผมได้ยังไงเนี่ยโอ้โหอนุดะกล่าว
ครับอาจารย์ นะเดินไปดูตาม้าตาเรือเลย
เดินมาดูตาผมเนี่ยอันดับแรกผมไม่ได้ผลบุญแล้ว
ครับอาจารย์
เพราะอะไรเราไปนะไปดุด่าว่ากล่าวว่าแต่อัลลอฮ์
อืม อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คืออภัยโทษให้ อภัยไม่เพราะเราต้องยึดในสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นชีวิตของท่านนบีเนี่ย
ศ็อล
เราจึงมาดูว่า เมื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะเหมือนท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่านะครับว่าเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกนำเสนอให้เลือกระหว่างสองสิ่งไม่ว่าอะไรก็ตามแต่
ศ็อล ครับ
ท่านก็จะเลือกสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ สิ่งที่ง่ายกว่าอะไรที่ทำแล้วง่ายกว่านั่นแหละจะเอาอันนั้น
อืม ครับ ครับ
ตราบใดที่สิ่งนั้นน่ะที่ง่ายนะ ไม่เป็นเรื่องที่บาป
โอ้ ครับอาจารย์
ไม่เป็นเรื่องที่บาปแต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้น นะเป็นบาป ท่านก็จะห่างไกลจากมันมากกว่าใครๆเลย
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่บาปเรื่องที่ไม่ดีท่านก็จะห่างห่างไกล ถ้ารอซูลุลลอฮ์และถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยแก้แค้นหรือเอาคืน ในเรื่องที่เกี่ยวกับส่วนตัวพูดง่ายๆในเรื่องของตัวเอง
ครับ อืม อือฮึ
นะ
ครับ
นอกเหนือเสียจากว่านะเกียรติอันนั้นเป็นเกียรติที่นะ ลบหลู่หรือว่า
อืมอืม
นะทำให้นะอิสลามได้ได้เสื่อมเสียทำให้อิสลามนั้นได้นะได้ได้ได้นะฮะ ได้ทำให้อิสลามนั้นได้นะพินาศนั่นแหละท่านนบีก็จะนะ
อืม
ตอบโต้
อืม ครับอาจารย์
ดังนั้นใครที่มาตอบโต้ด่าว่าดุด่าอิสลามบอกเราบอกนิ่งเฉยได้ไหม
อืม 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 ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
ถ้าไม่เป็นเรื่องส่วนตัวโอเคไม่เป็นไร
อา นึกถึงตอนครั้งหนึ่งที่นบีเดินผ่านบ้านหญิงคนหนึ่งนะอาจารย์ และหญิงคนนี้เนี่ย
ครับผม
เอาของเสียนะอาจารย์ ปฏิกูลเทใส่นบีเป็นประจำเลย
อืม
ทุกวันเลย
ครับผม
อันนี้คือเรื่องส่วนตัวที่หญิงคนเนี้ยเขาไม่ชอบนบี
อ่า
อา ใช่ไหมอาจารย์ครับนบีไม่เคยที่จะเอาของเนี่ยนะไปเทไปทิ้งที่บ้านเธอ
ใช่ครับ
หรือไปเทใส่เธอเลย แต่นบีใช้วิธีการไปเยี่ยมนางตอนที่นางป่วยด้วยซ้ำไปอาจารย์
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยอาจารย์ครับ
คือหญิงคนเนี้ย
อืม ครับ
จะทุกวันเลย
ครับอาจารย์ ครับ <chuckles>
<laughs> พูดง่ายๆว่าทุกวันเลย
ครับ
นะบ้านเราก็มีเหตุการณ์แบบนี้เอาของสิ่งนั้นมาเทหน้าบ้านเรามั่งเอาของสิ่งนั้นนบีไปนะเอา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 มาเทใส่
อืม อืม ครับอาจารย์ ครับ
นะอันนี้คือความไม่พึงพอใจในส่วนตัวแต่ท่านนบีถือสาเอาความถ้าเราแค่เอาโด
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคุณอุมัตเอาประเด็นนี้ชงประเด็นนี้มาให้เนี่ยอัลลอฮ์ปัจจุบันนี่นะถ้าถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์กับเราเนี่ยแม้กระทั่งจอดรถล้ำมาเขตนะมันถึงนิดเดียวคืบเดียวนั่นเองโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ครับ อืม อัลลอฮ <chuckles> นิดหนึ่งอาจารย์นะ ครับครับ โอ้โฮ
นะเอาถ่านไปใส่เอา
ครับ อืม
เอามูลสัตว์ไปสาดหน้าบ้านเขาเนี่ย
อืมอือฮึ ๆ อืม
แต่ท่านนบีโดนด้วยกับตัวเองนะ
ครับ
แต่ว่าท่านนบีไม่ถือสาเอาความเพราะคนคนนั้นยังไม่ ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องราวยังไม่ยังไม่อะไรนะเขาเรียกว่ายังไม่รู้ที่ว่าตนเองสมควรที่จะทำอะไรอาจจะยังไม่เข้าใจในตัวของเราก็ได้ท่านนบีให้อภัย จนกระทั่งหญิงคนนี้ไม่สบายอ้าว
ครับ
วันนี้ไปไหนแล้วไม่มีใครกวาดขยะเอามาไว้ที่หน้าบ้านฉันเนี่ย
เออ <chuckles> ครับ
ฉันจะมากวาดแล้วเนี่ย
อัลลอฮ์
อ้าว
อืม
ขยะวันนี้ขยะไม่มี
ครับครับอาจารย์
ก็เลยจึงถามคนแถวๆนั้นบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปไหนอ๋อว่าเขาบอกว่าไม่สบาย
อื
<laughs> พอไม่สบายปุ๊บท่านนบีก็ไปเยี่ยม
มนบีไปเยี่ยม ครับอาจารย์
อัลลอฮ์หญิงนั้นอะไรเหมือนจะ หญิงคนนั้นเหมือนจะหวาดกลัวว่าท่านนบีวันเนี้ย
ครับ อาโดนแน่เลย
มา
เอาคืน
โดนแน่มาเอาคืนแน่เลย
ครับ ครับอาจารย์
แต่ท่านนบีก็มามาล่ะ
อืม
ถามเป็นยังไงอะไรยังไงพูดจาดี
อืมมาเยี่ยม ครับ
กับเขาเนี่ย
อัลลอฮ์
อัลลอฮฺอักบัรถามว่าเราทำจิตใจแบบนั้นได้ไหม
อืม
นะ
อืม
เราจะต้องทำจิตใจถามว่าทำไมท่านนบีสอนให้เราทำแบบนั้นเพื่อให้จิตใจของเรานะมีความสูงส่ง
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ได้ฝากอะไรถึงพี่น้องหน่อยครับอาจารย์เชิญครับ
อืม อยากจะฝากว่าพี่น้องวันนี้นะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในสังคมนะที่เกิดขึ้นมานะในรอบๆตัวเราเนี่ย วันนี้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราให้กลับไปหานั้นนั่นก็คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ว่าท่านเนี่ยได้นะทำนะแบบอย่างอะไรไว้ ไม่ว่าจะเรื่องการดะวะห์เราดูแบบอย่างของท่านนบีว่าท่านนบีดะวะห์เรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้เข้าศาสนาอิสลามได้เข้าใจศาสนาอิสลามอย่างไรและเราจะมาทึกทักและก็จะมาอ้างว่านี่คือหะดีษนบีนะ
อืม
นี่คืออายะห์กุรอานของอัลลอฮ์นะทำไมฉันเอาอายะห์กุรอานเอาอายะห์เอาหะดีษของท่านนบีมาคุณไม่เชื่อล่ะ และได้นะอาจจะบางครั้งนะผมเมื่อวานผมก็ได้ดูใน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 อะไรฮะ ในมีคนก็เขียนเขียนเขียนข้อมูล นะพูดนะพูดนะ ใจใจเนื้อหานะมาดี
ครับ
เขาเรียกว่าแต่วิธีการการใช้สำนวนการใช้นำการนำเสนอเนี่ย
อืม การนำเสนอนะอาจารย์ ครับ ครับ
เป็นการด่าว่าเป็นการถากถางเป็นการเหยียดหยามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะบางคนเอาอะไรนะโอ้ที่แข่งขันกันไปเมื่อ
อืม อืม อ๋อ ครับ
แดงแดงเดือดอะไรเงี้ย
เมื่อคืนวานเมื่อคืน
นะ นะโอ้อินชาอัลลอฮ์แดงเดือดชนะอะไรนะ
อา
ทีมนั้นอินชาอัลลอฮ์ชนะแน่ละคือเขาบอกว่า
อา อาๆ
เขาเขาอยากจะเตือนว่าบางครั้งเราเอาเรื่องศาสนาไปเรื่องไปเรื่องแบบเนี้ย แต่ใช้สำนวนในการเตือนการบอกการเนี่ยประนามไปเป็นควายไปบ้างอะไรเงี้ยมันบางทีไม่เหมาะไม่ควรที่จะเอา
อืม อืม ครับ อืม
นะฮะสิ่งแบบเนี้ยนะฮะมาบอกแล้วมาบอกว่าคุณทำไมฉันเตือนและไม่เชื่อไม่ใช่
อืมครับอาจารย์นะ
แต่วิธีการต้องดูว่านบีเตือนคนคนยังไงนบีได้กล่าวกับคนคนที่ไม่เอาศาสนายังไงนะเราก็ต้องไปดูดังนั้นไม่ว่าเรื่องไรก็ตามแต่นะกับครอบครัวการดะวะห์การเรียกร้องการเจิญเชื่อกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราคนที่นะอยู่ใกล้ตัวเราก็ตามแต่เราต้องใช้นะฮะรูปแบบที่สวยงามและรูปแบบที่ดีที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับ อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์อับดุลอาซิซ ขำเจริญนะครับมาพูดคุยกับเราในในในมุมมองเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นอาจารย์ฮะเดี๋ยวมีโอกาสต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ นำอัคลากหรือว่ามารยาทของท่านนบีเนี่ยมามาพูดคุยกันต่อนะฮะมาเติมเต็มในร่างกายของเราในในวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของเรานะครับผมวันนี้
ครับผมอินชาอัลลอฮ์
talkหลังเที่ยงหมดเวลาแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ทอล์คหลังเที่ยง